ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับ การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนมังกร ซึ่งเรือนมังกรนี้นะครับมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนครองภพเรือนอยู่ แล้วก็มีเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนะครับ ขณะที่ดาวศุกร์ของคุณไปอยู่ในเรือนของเสาร์เรียกว่าเสาร์และศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรู จึงสร้างความอึดอัดให้กับชาวราศีตุลได้นะครับ คุณจะรู้สึกอึดอัดจะรู้สึกกดดันจะรู้สึกหลาย ๆ สิ่งที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจ หรือในช่วงเวลานี้คุณจะรู้สึกถึงในเรื่องราวของการภาวะตึงเครียด หรือมีจุดของการให้คุณคิดเยอะคิดมากเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในชีวิตของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 19 มกราคมนั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่ 19 มกราคมเวลา 19:12 น.ดาวศุกร์ของคุณจะยกออกจากเรือนมังกร ถอยหลังพักองศาเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณไปอยู่ในเรือนธนู เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์และยังไม่พอนะครับยังได้ตำแหน่งมหาจักรอีกด้วยนะครับมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเรียกได้ว่ามีกำลังอย่างเต็มที่เลยทีเดียว อยู่ๆจิตใจที่อ่อนล้า จิตใจที่อ่อนแอ จิตใจที่กดดันก็จะกลับมามีไฟเกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมต่อสู้อีกครั้ง พร้อมขับเคลื่อนตัวเองเกิดขึ้นได้อีกครั้งเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่ 19 มกราคมครับชาวราศีตุลจะเริ่มมีไฟเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งและก็จะเริ่มมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับทำให้ชาวราศีตุลนะครับค่อนข้างที่จะคลี่คลายจากสภาวะตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดเจนเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าอาจจะยังมีจุดของการตึงเครียดอยู่ อาจจะมีจุดของการที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีตุลเองก็เริ่มมีไฟในการที่อยากจะขับเคลื่อนชีวิตอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่อยากจะมีเกณฑ์การที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 19 มกราเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสเองนะครับก็ยังมาอยู่ในภพปุตตะหรือเรือนแห่งการเริ่มต้นใหม่นั่นเองครับส่งผลทำให้อิทธิพลของชาวราศีตุลมีใจฝักใฝ่ถึงความสำเร็จเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรสักอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีตุลนะครับที่คิดจะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เริ่มหลังจากวันที่ 19 มกราคม เพราะมันมีจุดของการเริ่มต้นแล้วดีนั่นเองครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณจะมีจุดของการที่เรียกว่าปัญหาด้านการงานก่อนหน้านี้นะครับบอกได้เลยว่ามีจุดอึดอัดอยู่แน่นอนนะครับในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 19 แต่หลังจาก 19 เป็นต้นไป ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลาย ทุกอย่างจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่บวกขึ้นนะครับและก็จะเริ่มมีอะไรสิ่งดีๆ ให้เข้ามานะครับให้คุณนะครับชาวราศีตุลรู้สึกว่าคุณจะเริ่มก้าวหน้าเกี่ยวกับการงาน มากขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีตุลบอกได้เลยครับว่าการที่ดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเอง เรียกว่าการเงินของชาวราศีตุลมีจุดของความสำเร็จอยู่ มีความมั่นคงอยู่ และก็มีความเข้มแข็งอยู่นั่นเอง ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินต้นก้อนโต เกิดขึ้นได้ตามคาดคิด เกิดขึ้นได้ตามคาดหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่านะครับในวันที่ 16 มกราคมเวลา 8:08 น.ครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะหลุดออกจากการเป็นตำแหน่งที่แข็งแรง หรือหลุดออกจากการเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของธนูนะครับแต่ก็ยังเป็นจุดที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็คือยังไม่เสียนั่นเองเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารที่อยู่ในเรือนพฤหัสหรืออยู่ในเรือนคู่สมพลก็ว่าดีแล้วครับและอังคารที่อยู่ในเรือนนี้ยังได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชอีกด้วยครับหรือเรียกว่าตำแหน่งที่แข็งแรงอีกด้วยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลการเงินยังคงไม่เสียการเงินยังคงสภาพที่ดีอยู่นั่นเองครับเรียกว่าการเงินอยู่ในภพเรือนสหชะเรียกว่าถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวครับบอกได้เลยว่าออเดอร์ของคุณจะเข้ามาปังๆลูกค้าจะพูดถึงลูกค้าจะบอกต่อลูกค้าจะแนะนำกันต่อไปนั่นแหละครับทำให้นะครับในช่วงเวลานี้คุณหาเงินได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวออเดอร์รัวๆเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่าการเงินของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนี้ถือว่าดีตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันนะครับกับดาวเจ้าเรือนของการงานของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับการที่ดาวความรักของคุณนะครับในช่วงต้นเดือนหรือครึ่งเดือนแรกเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองเรียกได้ว่าความรักของคุณจะมีความมั่นคงความรักของคุณจะมีความเข้มแข็งเป็นอย่างดีเลยทีเดียวและก็คุณก็จะมีโอกาสที่คู่รักของคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในช่วงนี้และนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวความรักของคุณไปอยู่ในเรือนเงินนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การได้เงินจากคู่รักหรือมีเกณฑ์การได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจจากคู่รักได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับต้องการความช่วยเหลือจากคู่รักนะครับลุยได้เลยครับบอกเขาได้เลยเพราะคุณมีเกณฑ์การที่เขาจะ support คุณได้หรือเกื้อกูลคุณเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบอกได้เลยว่าจังหวะนี้ดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปว่าดาวพฤหัสของคุณได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในภพเรือนของปุตตะเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับความรักได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนี้ถ้าเกิดใครนะครับคิดจะเริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับความรักก็รีบลุยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16นี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวราศีตุลเกิดขึ้นในช่วงในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับซึ่งนะครับถึงแม้ว่านะครับหลังจากวันที่16นะครับดาวอังคารของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนธนูแต่ก็ยังไม่เสียนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณความรักของคุณก็ยังสดชื่นก็ยังชื่นมื่นแล้วก็ยัง มีเรื่องราวของการที่สำเร็จได้อยู่นะครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่อังคารไปอยู่กับดาวศุกร์ดาวศุกร์อังคารเขาเรียกว่าเป็นอิทธิพลที่ดาวคู่มิตรอยู่ร่วมกันนะครับส่งผลด้านบวกกันเป็นอย่างดีทำให้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังยิ่งนะครับมีเรื่องราวของการแนบแน่นแนบแฟ้นขึ้นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับสำหรับคู่รักนะครับเพราะว่านะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าอังคารอยู่กับดาวศุกร์นะครับหรือดาวตนุรักษ์ของคุณมันเป็นลักษณะของดาวคู่มิตรเกื้อกูลกันเหมือนมิตรเหมือนสหายช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี support กันเป็นอย่างดีนั่นเองครับและแกนที่อยู่ในภพเรือนของสหชะก็มีเกณฑ์การที่คุณกับคู่รักจะมีเกณฑ์การท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเกิดขึ้นได้นะครับในเดือนมกราคมนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องความรักของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมต้องบอกว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวล่ะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมกรานะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีตุลจะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จก็เกิดขึ้นมาการเงินที่มีความมั่นคงก็เกิดขึ้นมาความรักก็เช่นเดียวกันครับลงตัวกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีตุลถือว่าเป็นเดือนที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ